สวัสดีนะคะ เช้าวันหยุดนะคะ วันเสาร์ที่ 11วันนี้วันหยุดนะคะ เรามาดูเด็กๆตอน สายๆนิดนะคะ ใกล้เวลา 11 โมงแล้วนะคะ ก็เจ้านี้คือเจ้าพวกเด็กเป็ดของเรานะคะ เด็กเป็ดออกมาเดินเล่นข้างนอกได้แล้วนะคะ น้องไม่ค่อยชอบอยากอยู่ในที่แคบละ เล่นน้ำแล้วก็มาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ช่วงนี้มีฮอลลี่ได้ฟักไข่อีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ เป็นไก่เนื้อของเรานะคะ นั่งฟักไข่ ก็เราไม่ได้ให้ไข่เป็ดฟักแล้วนะคะ เรา ให้น้องนั่ง ฟักไข่ทิพย์อยู่นะคะ แต่เราก็แอบเห็น คนไปนั่งฟักไข่อยู่ที่เดียวกันนะคะ อ้าว มีแบบนี้ด้วยเหรอ หนูแย่งที่กันเหรอคะ <laughs> ก็คือฮอลลี่อะค่ะ ฮอลลี่จองเลยอันนึงจะฮอลลี่ถึงช่วงฟักไข่นะคะ ทีนี้ไก่ไข่เราก็เลยต้อง มาแย่งที่ไข่กันนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำที่ไข่ให้อีกเพิ่มอีกอันเนาะ บางทีอาจจะปวดท้องพร้อมกันนะ อยากไข่พร้อมกันนะคะ ฮอลลี่เขาจองเลยอันนึง ไม่รู้ไข่ออกหรือเปล่า นั่งสองตัวเลยน่าจะได้ไข่อยู่นะคะ ดูแล้วอะ ได้ไข่อยู่นะคะเนี่ย เนี่ยมีไข่อะมีไข่อะ คะโอ้ทรมานเนอะต้องนั่งไข่ด้วยกันนะ อีกตัวหนึ่งในนั้นเป็นไก่บัพพิมัตล็อกนะคะ ชื่อว่าจูเลียนะคะ จูเลียก็ยังไข่ไม่ออกเพราะพวกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นี่จะนั่งนานนะคะกว่าจะไข่ออกมาได้นะ มาค่ะลูกสาวมาค่ะ ตัวนี้ไข่แล้วแน่ๆนะคะ สงสารนะคะ แย่งที่ ไข่กัน
ก็ติดใจมันทอดกล้วยทอดซื้อเปล่าวันนี้ไม่ได้ทอดทอดวันจันทร์ใช่ไหมเหรอ มีหรือยัง
นี่นะคะ อันนี้คือลูกเป็ดของเรานะคะ วันนี้11แล้ว ถ้า วันที่16ก็จะได้2 เดือนนะคะ ถ้าวันที่16นี้นะคะ เขาก็จะอายุได้2 เดือนนะคะ ขนยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ขนยังขึ้นไม่ ขนยังไม่เต็มเลยค่ะ เป็นขนอ่อนๆอยู่นะคะ อายุ1 เดือนกว่าๆหน่อยนะคะ วันนี้ได้เอาไข่เชื้อไป ขายแล้วนะคะ เขารับ5 ฟองแต่เราแถมไปฟองหนึ่งนะคะ อยากให้เขาได้เป็ดเยอะๆนะคะ แล้วก็ใจก็อยากให้เขาได้เป็ดตัวเมียด้วย แต่ก็ต้องเสี่ยงดูนะ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะคะ จะเยอะกว่ากันนะ แถมไปนะคะ มีคนบอกให้เราทำลูกเป็ดขายนะคะ เพราะว่าเนี่ยแม่ไก่เราก็ฟักแล้ว แต่เราไม่ทำนะคะ ขายเป็นไข่เชื้อพี่ขายอยู่ แต่ถ้าเป็นลูกแล้วอะ ไม่กล้าขายนะคะ ก็เลยสนใจใครสนใจไข่เชื้อก็ขายแค่ไข่เชื้อแล้วกัน
สำหรับเป็ดอี้เหลียงนะคะ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะสำหรับคนที่คิดอยากจะเลี้ยงเป็ดนะคะ ก็เลี้ยงได้ทั้งสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเป็ดกึ่งเนื้อกึ่งไข่นะคะ เป็ดอี้เหลียงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ นำมาเลี้ยงเป็นเป็ดไล่ทุ่งแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็ดอี้เหลียงตัวเมียเนี่ยให้ไข่ดก เหมือนเป็ดไข่ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ น้องแข็งแรงนะคะ ให้ไข่ดกแล้วก็ไข่อ่ะมีรสชาติดีนะคะ ไม่คาวไม่อะไรนี้ ก็ฟองโตด้วยนะคะ ฟองโต ขนาดเป็ดสาวนี่ฟองโตแบบฟองโตมากนะคะ ถ้าอายุได้แบบช่วงอายุของเขาแล้ว พี่ว่าไข่เขาน่าจะฟองโตกว่านี้นะคะ เขาบอกว่าน้องๆไข่ห่านเลยเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจเลี้ยงเป็ดอีเหลียงนะคะ พี่ก็จะลองแยกตามความเข้าใจของพี่นะคะสำหรับข้อดีนะคะ ข้อดีของเป็ดอีเหลียงนี่ก็คือน้องโตเร็วนะคะ แล้วก็แข็งแรง พี่ซื้อมานี่คือให้ไข่เร็วด้วยนะคะ อายุได้3เดือนกับ26วันเนี่ยน้องให้ไข่แล้วนะคะ แล้วก็ น้องให้ไข่ตลอดเลยนะคะ ทุกวันไม่มีช่วงหยุดเลยค่ะ จนตอนนี้พี่เลี้ยงน้องมาได้7เดือนแล้วนะคะ ไม่มีวันไหนที่น้องเป็ดตัวเมีย2ตัวของพี่จะหยุดไข่พี่เลยนะคะ ไข่ให้ทุกเช้าเลย เช้าละ2ฟองนะคะ เพราะพี่มีเป็ดตัวเมียอยู่2ตัว และข้อดีข้อต่อไปนะคะของเด็กเป็ดอี้เหลียงนะคะ คือน้องสามารถขายเป็นเป็ดเนื้อได้ด้วยนะคะ ถ้าใครไปซื้อเป็ด
สำหรับวันนี้นะคะ เรามานั่งดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ
อี้เหลียงมานะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีขายเป็น2แบบนะคะ ขายเป็นแบบไข่เชื้อให้เรามาเพาะเองนะคะ
เป็นลูกเป็ดรุ่น 2ของเรานะคะ เราฝากแม่ไก่ฝากไว้นะคะ
มาใส่ตู้ฝากฟักเองนะคะ
ได้มา 3 ตัวนะคะ
หรือว่าเราซื้อมาเป็นตัวเลยนะคะ
ก็เราก็
ถ้าซื้อเป็นตัวเนี่ย เขาจะมีการขายขั้นต่ำนะคะว่ากี่ตัวขึ้นไปอะไรแบบนี้
น้องๆได้ 1 เดือนกับ อีก 3 อาทิตย์แล้วนะคะ
แล้วก็เขาจะขายตั้งแต่ลูกเป็ดตอนอายุเล็กๆเลยนะคะ เราจะแยกเพศไม่ได้นะคะ
ตัวเปียกเลยนะคะ มาเล่นแต่เช้าเลยวันนี้
เขาจะขายคละกันมาเลยนะคะ ถ้าเราได้ตัวผู้มากกว่าตัวเมียหรือว่ายังไงนะคะ
นี่ อ่างน้ำตรงนี้อ่างนะคะ
เราสามารถขายตัวผู้เป็นเป็ดเนื้อได้นะคะ
ทีนี้
เพราะตัวผู้เนี่ยก็โตเร็วนะคะ
เจ้าโคเอ มันจะ
พอน้องอายุได้
ขึ้นเองไม่ได้ค่ะ
2-3 เดือนเนี่ยสามารถ
<laughs> นิ้วมันคดข้าง
ชั่งโลขายเป็นเป็ดเนื้อได้เลยนะคะสำหรับเกษตรกรทั่วไปนะคะ
นี่ค่ะ ตัวเนี้ย ก็
ก็
คอยดูนะคะ แต่บางทีก็กระโดดขึ้นได้นะคะ
สำหรับเป็ดอีเหลียงหรือว่าเป็ดทั่วไปเนี่ย
เป็นบางเวลาทีนี้เรากลัวตอนนี้น้องยังเล็กอยู่เรากลัวว่าจะกระโดดตรงนี้
เป็ดตัวผู้ 1ตัวเนี่ยนะคะ จะ
แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวกระแทกนะคะ
เป็ดตัวผู้1ตัวจะเหมาะสำหรับเป็ดตัวเมียอีก4 ตัวนะคะ4ต่อ 1หรือไม่ใครก็ให้ 3ต่อ1 ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวมันจะกระแทก เจ็บ ก็เลยนั่งดูไปก่อนนะคะช่วงนี้ ก็เพลินๆด้วยนะคะ
ทีนี้ถ้าเราได้เป็ดตัวผู้มากเกินไปเราสามารถขายเป็นเป็ดเนื้อได้ค่ะ
เนี่ยตัวที่กระโดดกระโดดนะคะ คือโคเอ
แล้วน้องไม่ค่อยป่วยนะคะโตเร็วมาก
นี่ตัวเนี้ย เป็นตัวผู้นะคะเราได้ตัวผู้2ตัว
แข็งแรง แต่ก็ มีข้อเสียอยู่เหมือนกันแหละเดี๋ยวเราจะบอกข้อเสียทีหลังนะคะเราแจ้งข้อดีก่อนนะคะ
ตัวนี้อเล็กเซียนะคะอเล็กเซียเป็นตัวเมีย เราเอาแค่นี้นะคะ3 ตัว
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เนี่ยเริ่มมีแม่ไก่ฟักอีกแล้วนะคะ
น้องเป็ดอี้เหลียงนะคะ
แต่ว่าเราไม่ ให้ฮอลลี่ฟักให้แล้วเราพอแล้วนะคะ
เนื้อเขาจะแบบ
ลูกเป็ด
ไม่สาบนะคะ ตัวเขาก็ไม่สาบนะคะเนี่ย ขณะที่เราเลี้ยงอยู่แบบเนี้ย อุ้มมาเล่นได้เลยนะคะ
อเล็กเซียลงก่อนคนอื่นนะคะ
ตัวไม่สาบนะคะ กล
อี่เล็กเซียเขาเก่งค่ะ
นเขาอะไม่มีกลิ่นสาบแล้วก็เขาบอกว่าเวลาเอาไปทำอาหารอันนี้พี่ดูเข้ามาอีกทีนะ
ขึ้นลงอะไรเขาจะคล่องตัวดีเป็นตัวเมียตัวเล็กนะคะ
พี่ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะเพราะพี่ไม่ได้กินเป็ด
แต่เจ้าตัวผู้ตัวใหญ่2 ตัวเนี่ย จะขึ้นจะลงนะคะ
ทีนี้ ก็
ก็ห่วงโคเอ กลัวโคเอตก
เขาบอกว่าเนื้อจะอร่อยนะคะ แล้วก็ เนื้อมีแทรกมัน คือแบบเนื้อไม่เหนียวอะค่ะ แล้วก็เนื้อไม่สาบ ก็
วันนี้ที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 10ใช่ไหม
เขาขายเป็นเป็ดเนื้อเหมือนเอาไปทำ
ก็เป็น 1
อาหารได้เลยนะคะก็คือ
เดือนกับอีก 3อาทิตย์แล้วนะคะ
คุณภาพเนื้อก็ดี
อายุ
คุณภาพไข่ก็ดีนะคะ
ถ้าวันที่ 16อ่ะ
ไข่เขาก็เมื่อนำมาต้มนะคะ
ก็คือจะได้
หรือว่าเอามาทำอาหารเนี่ย
2 เดือน
คือถ้านำมาต้มเนี่ย ถ้าไปเปรียบเทียบกับเป็ดไข่ เป็ดเนื้อทั่วไปนะคะ
โอ้ย
เป็ดอี้เหลียงอะ
ตัวใหญ่อย่างกับแม่เป็ดเลยนะคะ 1เดือนกับอีก3อาทิตย์
ไข่จะ ไม่มีความกระด้างเหมือน อย่างเช่นเป็ดบาร์บารี่อย่างเงี้ย ก็เป็นเป็ดเนื้อเหมือนกันใช่ไหม
ปลายปีกเนี่ยเรารู้แล้ว
แต่เป็ดบาร์บารี่อะไข่จะ
ว่าทำไมเป็นแผลนะคะ
เมื่อต้มแล้วไข่จะกระด้างกว่านะคะ
ไม่ให้จับไม่ค่อยให้จับนะคะ
เป็ดอี้เหลียงก็จะไข่อร่อยดูแล้วก็ไม่คาวนะคะ
เขาบอกว่าโตขึ้นจะดีเองนะคะถ้าปีก ใหญ่ขึ้นมาจะดีเองเพราะว่าเจ้าพวกคนนี้
นี่คือข้อดีของน้องนะคะแล้วก็น้องไม่ค่อยป่วยเนี่ยเป็นดีมากนะคะเรื่องไม่ค่อยป่วยเนี่ย
มันจิ กขนอ่อนนะคะที่ขึ้นมาที่ปลายปีกอะ
กินง่ายอยู่ง่ายหลับง่ายนะคะ
มีลุงคนที่เคยเลี้ยงเขาบอกมา
ก็แต่เรื่องของอายุนี่ก็ต้องแล้วแต่นะคะ การดูแล ถ้าดูแลดีก็อาจจะมีอายุยืนยาวนะคะ ให้วัคซีนครบ สำหรับของพี่นี่พี่ให้วัคซีนตามตารางเขานะคะ
เนี่ยเขาถึงเลี้ยงขายเป็นเป็ดเนื้อมันโตเร็ว ใหญ่เร็วนะคะ
นี่เลยรับมาจาก อันนี้เป็นลูกเป็ดอีกทีนะคะ แต่5ตัวแรกของพี่อ่ะ พี่รับมาจากฟาร์ม
เลี้ยงเผลอๆ1 เดือนเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ
แถวพิษณุโลกนะคะ ซื้อเข้ามา5ตัวนะคะ แต่ก็โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะคะ
เอมม่าจะไข่แล้วนะคะ
ได้ตัวเมีย2 ตัวได้ตัวผู้ 3 ตัวนะคะ
เอมม่าของเราจะไข่แล้วนะคะไก่ของเรานะคะ
ของพี่ก็เป็นตัวผู้เกเร 2ตัวด้วยอ้วนตุ๊บเลยนะคะ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะคะพี่มีไก่ตัวหนึ่ง
ถ้าใครดูคลิป แรกๆที่ผ่านๆมาจะเห็นนะคะเจ้า
ชื่อเอมม่านะคะเป็นไก่พันธุ์บาพิมัดล็อก
นักเลงโตของพี่นะคะ เป็นตัวอ้วน 2ตัวนะคะ
เลี้ยงมา ป่วยมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลยค่ะ
แล้วก็
เพิ่งมาไข่ให้พี่ตอนอายุ9 เดือน
สำหรับ ข้อเสียของเป็ดอีเหลียงก็มีเหมือนกันนะคะ
เพราะพี่ไม่มีความหวังกับเอมม่าเลยเพราะเอมม่าป่วยนะคะ
น้องไม่ฟักไข่เองนะคะ น้องไม่
พี่คิดว่า
นั่งกกไข่เองนะคะน้องไข่แล้วน้องทิ้งเลยนะคะ
รังไข่เขาน่าจะ เสื่อมคุณภาพหรือว่ายังไงไม่แข็งแรงยังไงเพราะว่าเขาไม่เคยไข่เลย
ให้เราเอาไปขายอย่างเดียวเลยนะคะ น้องไม่มานั่งกกให้นะคะ
แล้วก็ เขาได้รับยาด้วยยาแก้ป่วย
น้องกาบสีขาวเนี่ย น้องไม่กกไข่ให้เหมือนถ้าเป็ดบาบารี่น้องจะกกไข่ให้ใช่ไหม
ที่เขาป่วยอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่ตายนะคะกินข้าวได้แต่ก็จะกินน้อยกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นอีเหลียงเนี่ยค่ะเขาไม่กกไข่ให้นะคะ สำหรับเนี่ยเจ้าตัวเล็ก3ตัวเนี่ย
พอมาอาทิตย์
ที่พี่ได้มาเพราะอะไรพี่เอาไปฝากแม่ไก่กกมานะคะ
ที่แล้วนะคะ เอ็มม่าปวดขาเดินไม่ค่อยไหวพี่เลยไปซื้อแคลเซียมมาให้นะ
แม่ไก่กกไข่ให้นะคะ ฟักให้เรา
ในแคลเซียมก็จะมีสารอาหารเยอะหลายอย่างนะคะ
ฟัก
มีวิตามินซีวิตามินบีรวม
25 วันนะคะน้องคลอดออกมาแล้ว เจาะไข่ออกมาแล้วนะคะ
มีฟอสฟอรัส มี
ใส่ไปวันที่เราใส่
อะไรอะ มีโปรตีนด้วย
ใส่ไปในรังฟักไข่เนี่ยเราเขียนวันที่ไว้นะคะ
ก็ ให้เอมม่ากินได้สัก1 อาทิตย์ เอมม่าไข่ให้พี่เลยค่ะ
ที่เปลือกไข่เป็ดอะ แล้วก็นับไปนะคะ
มานั่งไข่แบบโอ้โหดีใจมากคนเลี้ยงเนาะ
พอได้ 7 วันอะ พี่ก็ไปส่องดูเชื้อนะคะถ้ามีเชื้อเดินตามปกติอย่างเงี้ย
จากไม่เคยมีความหวังนะคะ พี่ก็ดีใจมากเลยที่น้องมาไข่ให้
อีก 25 วันนะคะเตรียมเลี้ยงลูกเป็ดได้เลยนะคะ
แล้วก็
เนี่ยของพี่ 25 วันนะคะแล้วก็
หงอนก็เริ่มแดงขึ้นหน้าก็เริ่มแดงจากปกตินี่หน้าจะซีดอยู่ตลอดเวลานะคะเอมม่า
เชื้อดีนะคะเชื้อของเขาก็คือ ใส่ไปกี่ฟองนี่ออกมาเป็นลูกเป็ดทุกฟองเลยนะคะ
ป่วย เป็นไก่พันธุ์มัสมัดล็อกนะคะ
แต่ก็ต้องไปดูแลอีกทีนึงในช่วงที่ว่าจะ
แล้วก็เริ่มกินข้าวเก่งขึ้นเดี๋ยววันนี้ก็ได้ให้อีก
เจาะไข่ออกได้หรือเปล่าเท่านั้นนะคะ กลัวน้องจะตายโคมตายอะไรเงี้ยก็ดูแลช่วงนั้นอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าออกมาแล้วนะคะ วันแรกนี่สามารถกินน้ำกิน
เล็กเซียนะคะ
อะไรได้เลยนะคะน้องแบบเก่งมากแข็งแรงเร็วมากนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวเมียของพี่นะตัวนี้ พอแล้วถึงแม้แต่ฮอลลี่จะนั่งฟักไข่อีกก็ไม่เอาไข่เป็ดไปให้ฟักแล้วนะคะเนี่ยเอมม่ามาแล้วนะคะ
เป็ดอีเหลียง พี่ได้ สำหรับลูกเป็ด 3 ตัวเนี่ยพี่ได้ตัวผู้ 2ตัวนะคะได้ตัวเมียตัวนึงน้องคนนี้ที่ยืนอยู่ข้างบน
เอมม่ามาโชว์ตัวหน่อยแล้วคะเนี่ยร้องเนี่ย
เป็นตัวเมียนะคะ
ทำท่าจะไข่นะคะ วันเนี้ย
พี่เอามาเลี้ยงรวมกับไก่ได้นะคะน้องไม่ร้ายนะคะน้องไม่ดุ
เพื่อนเขาโน่นอะจูเลียน่ะมาพร้อมกันดูหงอนจูเลียเลย จูเลียหงอนใหญ่มาก
<laughs> จะว่าไม่ดุก็ไม่ดุนะ
จูเลียไข่ให้ตั้งแต่อายุ 4เดือนแล้วนะคะ
พี่มีดุอยู่ 2 ตัวด้วยนะ เป็นนิสัยของเขาค่ะอันนั้นก็เป็นนิสัยเกเรนะคะ
แต่เอมม่าเพิ่งไข่
อันนี้ก็เป็นไก่ของพี่นะคะ
จูเลีย จับง่ายนะคะพวกไก่เป็ดอะไรเงี้ยที่พี่เลี้ยงไว้
มาผ่านหน้ากล้องแล้วพูดถึงเรื่องเป็ดแต่ไก่อยากมานะ
พี่มีไก่ทั้งหมด
ก็ ข้อเสีย
โอ้โห เดี๋ย
ข้อต่อไปก็คือ
วไปดูหน่อให้เหลืองนะคะเหลืองเป็นหน่อที่เท้า
น้องกินจุมากนะคะ น้องกินจุมากนะคะถ้าเกิดใครไม่มีอาหารลดต้นทุนอย่างเงี้ย
ทำท่าจะเจ็บหนักนะคะวันนี้เดินกระพริบกระพริบ
ก็จะเปลืองอาหารหน่อยนะคะน้องกินจุค่ะ
เดี๋ยว
กินเก่ง
ไป
สามารถกินได้ทั้งวันแหละ
รักษา หน่อให้เหลืองก่อนนะคะ
แต่ น้องจะอ้วนนะคะ ถ้าใครขุนเป็นเป็ดเนื้อให้กินได้แป๊บเดียวอ้วนนะคะ
พี่มีไก่ อยู่9 ตัวนะคะ
2-3เดือนนี่จับขายได้เลยนะคะ
มีเป็ดอยู่8 ตัว
เป็ดเนื้อ ขายแบบเป็ดเนื้อนะ
เป็ดพี่เป็นตัวผู้ซะ5 นะคะเป็นตัวเมียซะ 3
แล้วก็คัดเลือกตัวเมียไว้เนาะ เอาไว้เป็นเป็ดไข่นะคะ
แต่ตัวเมีย1 ตัวนี้ยังไข่ไม่ได้นะคะอายุเพิ่งได้1 เดือน
น้องไข่ดกมากแล้วก็ฟองโตนะคะ เนี่ยเป็นข้อเสียของน้องนะคะ คือน้องจะ กินจุ แล้วก็ไม่กกไข่เองนะคะ
มีเป็ดรุ่นแรก5ตัว เป็ดรุ่น 2 3 ตัวนะคะ
จะมีข้อเสียอะไรอีกล่ะ ไม่มีแล้วมั้ง เนี่ยพี่
ให้เล่นกันไปก่อน เดี๋ยวพาเหลืองไปทำแผลก่อนนะคะ
เลี้ยงมา 7เดือน พี่ยังไม่เห็นข้อเสียอื่นนะคะ แต่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะเป็นสภาพการเลี้ยงเป็ดไก่ของพี่นะคะ คันทีแรกก็อยากได้เป็นเป็ดสวยงามนะคะ เป็นไก่สวยงาม ก็เอาไว้เลี้ยงไว้ข้างบ้านนะคะ สรุปเลี้ยงไปเลี้ยงมาไข่เหลือขายได้อีกนะคะ มีไข่ขายนะคะ ก็ ยิ่งถ้าใครปลูกผักปลูกอะไรนะพี่ปลูกผักไว้ให้น้องเองนะคะ พี่หว่านเม็ดผักกาดเม็ดผักบุ้ง พี่เอามาสับใส่กับรวมอาหารให้น้องกินได้นะคะ ก็ ไม่เป็นสารพิษด้วยนะคะ มีคนเคยบอกว่าเอา ผักจากตลาดมาให้น้องเป็ดน้องไก่กิน เคยมีป่วยตายไปเลยนะคะ คือตายเลยอ่ะ ก็คือคงจะได้รับยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีอะไร ที่ผิดปกติเข้าไปนะ ที่มากับผักนะคะ พี่ก็จะเลยไม่เคยซื้อ ถ้าเลือกจะซื้อก็จะเลือกซื้อร้านที่ไว้ใจได้นะคะ ที่เขาปลูกเองอะไรเงี้ย เอามาสับให้นะคะ สับผสมอาหารให้ เพราะว่าลูกเป็ดลูกไก่พี่เนี่ยชอบมากอะไรที่เป็นสีเขียวอะ เมื่อก่อนในบริเวณเนี้ยพี่ปลูก ต้นหญ้าหวานอิสราเอลไว้6กอนะคะ กอใหญ่ๆเลยปลูกไว้รอบนะคะ กินหมดเกลี้ยงนะคะ แล้วก็ตรงบ้านไก่เนี่ย หน้าบ้านไก่เนี่ย เมื่อก่อนนี่เป็นหญ้านะคะ เป็นหญ้าเนี่ยเป็นพื้นเนี่ยเป็นหญ้าพี่ปลูกไว้ให้นะคะ ใครไปดูภาพเก่าๆอ่ะ ในคลิปที่มันผ่านมาแรกๆเลยนะคะ มันจะเป็นหญ้านะคะ หญ้ามาเลเซียพี่ปลูกไว้ พอลูกเป็ดโตก็หมดเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเฉพาะลูกไก่ไม่หมดนะคะ แต่นี่ถ้าลูกเป็ดโตนี่ก็หมดเช่นกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็ดหรือปอบนะคะ เป็ดอี้เหลียงกินเก่งจริงๆนะคะ แต่ก็โตเร็ว แล้วก็มีประโยชน์เยอะนะคะ ตัวช่วงนี้เป็นเศรษฐกิจสัตว์เศรษฐกิจเลยอะ เป็นที่แบบ ตอนนี้ถ้าใครเลี้ยงเพาะลูกเป็ดขายเนี่ย จะแบบโอ้โหดีมากนะคะ เป็ดอี้เหลียงเนี่ย เห็นเขาเพาะขายนะคะ เพราะว่า มันจะมีค่าเดินทางค่าอะไรต่างหากเนาะ ถ้าส่วนใหญ่จะขายตามเฟซตามอะไรนะคะ ก็ อย่างลูกเป็ดเนี่ยเขาขาย 55 บาทนะคะ หยอดวัคซีนให้แล้วลูกเป็ด อาทิตย์แรกเนี่ยราคา 55 บาทต่อตัวนะคะ คือเขาไม่รู้นะตัวผู้ตัวเมียขายคละรวมกันหมดนะคะ ตอนนี้มีคนรวยเพราะเป็ดอี้เหลียงนี่หลายคนแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้องเป็นแบบ สัตว์ในกระแสเลยอะสำหรับเกษตรกรนะคะ ผู้เลี้ยงเป็ด เพราะเขาซื้อทีเป็น100ตัวนะคะ เอาไปเป็นเป็ดไล่ทุ่ง ใครโชคดีได้ตัวผู้ <laughs> เยอะหน่อยก็สามารถเอาไปขายเป็นเป็ดเนื้อได้นะคะ บางเจ้าก็คือโชคร้ายนะคะ ได้ตัวผู้มากกว่าตัวเมียเยอะเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องไปเริ่มกันใหม่ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างนะคะ ถ้าเลี้ยงสวยงามอย่างพี่นี่ก็ไม่ต้องเสี่ยงอะไรนะคะ ทุกอย่างเป็นความสุขหมดนะคะ นี่เอามาเลี้ยงแบบนี้น่ารักน่ารักเลย พี่คงไม่ให้แม่ไก่ฟักลูกเป็ดเพิ่มให้พี่แล้วนะคะ พี่คงเอาแค่นี้ ฟาร์มของพี่ ฟาร์มเล็กๆของพี่ก็เลยจะมีไก่9ตัวนะคะ และก็มีเป็ด8ตัวนะคะ นี่เช้าๆแบบนี้ก็ มากันแบบนี้เลยนะคะ มาดูลูกเป็ดนะคะ แล้วก็มาบอกข้อดีข้อเสียนะคะ ใครมีอะไรแนะนำนะคะ เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่ามือใหม่ใหม่มากๆ <laughs> เคยเลี้ยงลูกไก่เวียนดอทนะคะ ตอนแรกอยากเลี้ยงลูกไก่เวียนดอท ตายหมดเลยค่ะ 6ตัว เลยกลับมาเลี้ยงเป็ดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ